คำว่าเปลื้องนี่ก็หมายถึงคำว่า วาง ปล่อยวาง ตัวจิตเนี่ยถ้าเราจะปล่อยวางเนี่ยก็คือไม่รับสัญญาณใดๆเพราะถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ย ในเทคนิคที่สี่เนี่ย จึงเป็นเทคนิคที่ ที่แม่นะให้โยมอาจารย์บอกว่า มันเป็นตัวที่ใช้เยียวยา พันธุกรรม กรรมพันธุ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามเราสัญญาณที่ไม่ไม่สามารถผ่านกับไอ้ ตัวผัสสะเข้าไปได้เนี่ยก็คือไม่รับ นะไม่รับอะไรเข้าไปเลยเนี่ยเพราะมันจิตจะนิ่งจิตจะได้ทั้ง
เปิดยี่สิบแปด
มีสติได้ทั้งทุกเรื่องอยู่แล้วเนี่ยนะคะจนกระทั่งสามารถที่จะทำให้ จิตบันเทิงก็คืออยู่ใน อยู่ในอารมณ์ของการที่แบบว่า ไม่สนทนาไม่ คุยกับโรคใดๆทั้งนั้นนะคะเมื่อไม่คุยกับโรคใดๆทั้งนั้นเนี่ยก็จะขึ้นไปเป็นวิโมจะอย่าง จิตตัง ปัสสสิกับจิตตังปัสสสิ ก็คือการ ปลดปล่อย ปลดปล่อยที่เราบอกว่าสุดท้ายบอกว่า กันกับกู้แก้และเก็บ ตัวที่เป็นตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น SKT สี่ เมื่อเป็น SKT สี่ เนี่ย ถ้าเป็นของทางศาสนาในพระวิปัสสนาเนี่ยในสายกรรมฐาน ก็จะใช้เดินจงกรม แต่เนื่องจากเดินจงกรมเนี่ยเราไม่สามารถเนื่องจากว่าในในอานาปานสติ เล่มที่สองเนี่ยว่าด้วยดูกองลม เราเดินจงกรมเราไม่ได้ดูกองลมด้วยทั้งสี่กองเพราะฉะนั้นในตัว SKT สี่ ที่จะเอามาใช้ในการเยียวยารักษาโรคเนี่ยเราถึงจะต้องดูกองลมด้วย เดินจงกรม ตรงนี้บรมครูท่านบอกว่า อยู่ตรงไหนก็ได้เป็นเทวดาก็เดินจงกรมได้ไม่ไม่ต้องมาเดินข้างล่าง นั่งหรือนอนก็เดินจงกรมได้ นะคะอยู่ที่ไหนก็เดินจงกรมได้เพราะนั้นเพื่อให้ได้ กายคตานุสติปัฏฐาน ได้ทั้งคนป่วยได้ทั้งคนที่นอนติดเตียงได้ทั้งคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นะคะเทคนิคที่สี่จึงเป็น สมาธิบำบัดที่เอาไว้สำหรับ กันกับกู้แก้และเก็บสำหรับคนที่มีโรคกรรมพันธุ์ แล้วหลายคนบอกว่าแล้ว ไวรัสโควิดเนี่ยเป็นโรคกรรมพันธุ์ไหมไม่มีคนเอามาใส่ให้เรายังไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์ ไอ้คำว่ากรรมพันธุ์เนี่ยเราได้จากพ่อจากแม่ ที่เป็นกรรมพันธุแล้วเราเป็นทายาทของกรรมเนี่ย วิธีการจะกักตรงนี้ถ้าเผื่อว่าพ่อแม่ เวลาไปสอนพ่อแม่นะคุณใหญ่ตั้งแต่เขายังที่ตั้งแต่ยังไม่มีลูกอ่ะที่บอกว่ามีโรคพันธุกรรมเนี่ยจะต้องกักด้วยเทคนิคที่สี่
ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดกรรมพันธุมาเป็น เอ็น ซี ดี ที่หลัง แต่พอเป็นแล้วเนี่ยคลอดออกมาแล้วเราไม่รู้เนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนมาเช่าบ้านอยู่ มาเช่าเขาแล้วเรียบร้อยเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเป็นมีโรคกรรมพันธุ์หรือเปล่า เราก็จะต้องปรับตรงนี้ให้พอดีจึงใช้ สมาธิบำบัดเทคนิคที่สี่ในการจัดการกับโรคพันธุกรรมทั้งหลายซึ่งโรคพันธุกรรมทั้งหลายเหล่านี้ที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าเช่นนะคะ โรคที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงโรคที่ ท้าวแสนปมโรคที่มีปัญหาเรื่องจิตอะไรทั้งหลายเนี่ยนะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยคือโรคกรรมพันธุ์เราก็จะใช้สมาธิบำบัดเทคนิคที่สี่เราจะเห็นว่าเวลาที่เราปฏิบัติ สมาธิมีบางคนเนี่ยเริ่มด้วยอานาปานสติเท่านั้นนะก็สติแตกไปละ เป็นจิตเภท เพราะว่าเป็นไงคะไม่รู้ว่าไอ้กองลมนี้ให้ยาตัวไหนปรากฏว่าไปเร่ง ไปเร่งไอ้เจ้าตัวสีฟ้ายิ่งเร่งยิ่งเร่งปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวนี้มียาหลอนประสาท เป็นเอนไซม์ที่ทำให้เกิดผงชูรส ปลื้มปิติเป็นล้นพ้นก็เลยเป็นจิตเภทเมื่อเป็นจิตเภทเนี่ยมันก็รักษายากเพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ดังนั้นท่านไหนนะคะที่มีพันธุกรรมมีโรคกรรมพันธุ์อยู่โรคใดก็ตามเนี่ยขอให้ฝึกสมาธิบำบัดในเทคนิคที่สี่ เพื่อที่จะเป็นตัวที่กันกับผู้แก้และเก็บนะคะทั้งพวกเราทั้งหลายที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยพระภิกษุสงฆ์ด้วยสามารถ อยู่ในกุฏิจำวัดเราก็สามารถที่จะฝึกเทคนิคที่สี่ได้ ยืนอยู่เฉยๆก็ฝึกเทคนิคที่สี่ได้นอนติดเตียงก็ฝึกเทคนิคที่สี่ได้ใช่ไหมคะฝึกเองไม่ได้ก็ให้ญาติช่วยยก ฝึกเทคนิคที่สี่ได้เพราะนั้นก็ขอ ท่านไหนคะที่จะทำการพาฝึกเทคนิคที่สี่ในท่านั่งแล้วก็ท่านอนค่ะ นั่งด้วยนอนด้วย อ่ะ คุณใหญ่นั่งฝึกพานั่งฝึก ท่านอาจารย์
อ่า
พา นอนฝึกช่วงจำวัดเอาเลยค่ะ ท่านท่านดำหรือจะเป็นคุณดำชุมศิลป์คะที่จะที่จะพาฝึกถ้า
อาจารย์ อาจารย์แม่เอาวิดีโอได้ไหมฮะ
ได้เจ้าค่ะ
เปิดเปิด
มาเลย
อาจารย์แม่มีวิดีโอตรงนั้นไหมฮะมีไฟล์วิดีโอไหมฮะ
วิดีโอ
คุณใหญ่มีเนี่ยที่ส่งไปไปเทคนิคที่สี่มีไหม
เออเดี๋ยวนะคะ
เราเราลัดเอาก็ได้
อ่ะ เอ่อรบกวนพระอาจารย์ส่งวิดีโอมาให้ใหม่หน่อยได้ไหมคะ
ต้องส่ง
<laughs>
yes
โอ้โห
พอดียังไม่ได้โหลดไว้อะค่ะ
อ้ออ้อ บอกอ้อดีกว่าอ้อคุณยาอ้อส่งมาสิ อ้ออยู่ในนี้
ฮัลโหล ไอ้ส่ง
ส่งเอาเอาเอาเทคนิคที่สี่มา เอาเทคนิคที่สี่ในท่านั่งเลย